หมดแล้วเหรอครับ
ตามมาแล้วค่ะ
ไวมากแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ
พี่ก็รออยู่ว่าน้องกลับมาไม่เหลือแน่เลยจะมากินไหมเนี่ย
โอเคไม่ทันได้ถ่ายนะครับโอเคหนึ่งชั่วโมงหมดเกลี้ยงเลยนะครับหมดครกเลยนะครับขอบคุณนะครับ โอเคมาดูภาพในการถัดมาทุกคนตอนนี้ก็เป็นร้านแจกน้ำนั่นเองครับแต่ส่วนมากของที่จะหมดไวอย่างแรกก็จะเป็นพวกอาหารของกินนั่นเองนะครับตอนนี้เป็นเวลาอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอเค ภาพบรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับ เค้กไหมครับเค้กครับเค้กฟรีครับ <laughs> เค้กครับ โอเคนะครับเอาอันไหนครับแต่เอามือไหนก่อน <laughs> แล้วใส่ถุงให้ครับ
เมื่อกี้ก็ทำบุญนี่มาเหมือนกัน
เอาอันไหนครับ
เอาเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยแหละค่ะ
เอาช็อกโกแลตนะครับเอาเกียนครับอ่าได้ครับ
อันนี้อันนี้สวย
เอาเกียนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาช้อนด้วยไหมช้อนนะครับช้อนครับ เอาเลยครับโดโซ สปูน
คอมปกะ
โดโซเอ๊ะทำ
ของแอ
全部じゃないです。はい。
ろうそく
โอเคได้โดโซ
ああ、もしもし。
<laughs> โอเคนะครับเรามาทำโรงทานทุกคนทุกอย่างแจกฟรีหมดนะครับทุกคนไม่มีขายนะครับให้โดโซ
いいですか？
ให้สปูนได้จุเบสกา
ありがとう。にこいいですか？
ให้โดโซให้ เคกิเคกิ
ของเราดังมันต้องสุดท้ายเนาะ
ขายดีครับตอนนี้นะครับขายดีมากเลยใกล้หมดแล้ว <laughs> ไปสปูนเดส ไอสปูนอินิมัสกา โดโซเค้กครับเค้กสองอันสุดท้ายครับ เค้กครับ เค้กครับกินเค้กยังครับสองอันสุดท้ายครับ กินแล้วโอเคครับเค้กกี่เค้กกี่เค้กครับสองอันสุดท้ายครับ
โอ้แฟนหล่อนะเนี่ย
เค้กไหมครับสองอันสุดท้ายครับ
เอาให้หลานเลย เอาหมดเลยนะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวขอช้อนด้วย
ได้ครับโดโซ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขายหมดแล้ว
ชื่อน้องอะไรนะน้องอะไรนะน้องมาร์คน้องมาร์คสวัสดีค่ะ
น้องม้าครับชื่อม้าครับ อยู่ญี่ปุ่นมาแล้วกี่ปีครับ
น้องน้องมาร์คสหรัฐใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้อยู่ญี่ปุ่นมากี่แล้วกี่ปีครับเนี่ย
ฮะอยู่สองปีค่ะ
จริงเปล่าไม่น่าเชื่อนะตอนนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
เอามาทำบุญค่ะ
อ่านึกว่ามาถวายออกโรงทานด้วย
ปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีปีใหม่ครับครับโอเคทุกคนตอนนี้ขายออกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเหลือปลาต้องโกแต่ปลาต้องโกยังไม่ทำไม่แต่ตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่าคนทำไปลำนั่นเองนะก็แปลว่าเดี๋ยวเราจะมาแจกขายตอนเขาออกจากงานกันไปแล้วหรือจะเหลือคนที่ทำงานก็คือแบบเก็บของเก็บเต็นท์อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะทำของให้เขานั่นเองนะครับทุกคนเขาจะได้มีของกินด้วยนะครับคือน้ำมันยังใหม่ทุกอย่างยังไม่ได้ทำเลยนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศตรงนู้นดีกว่าไปเดินดูกันต่อดีกว่าทุกคนมีอะไรอีกนะครับ